ตอนนี้น้ำที่ท่วมหนักในหาดใหญ่ก็เอ่อเริ่มลดระดับลงแล้วนะครับ และพอพอน้ำลดเนี่ยเราก็ได้เห็นภาพความเสียหายของบ้านเมืองชัดเจนขึ้น แต่มีสิ่งหนึ่งที่มันปรากฏขึ้นมาพร้อมกันเลย ก็คือความสูญเสียที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำมาหลายวัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังตัวเลขผู้เสียชีวิต ผู้สูญหายกันครับ เราจะพยายามทำความเข้าใจผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้คนจริง ๆ ผ่านเรื่องราวที่ข้อมูลจากสื่อหลายแห่งได้บันทึกเอาไว้
ใช่ค่ะ คือเบื้องหลังสถิติที่เราได้ยินกันทุกวันเนี่ย มันคือเรื่องราวของครอบครัว คือความโศกเศร้าที่จับต้องได้ แล้วก็คือความหวังที่ยังแขวนอยู่บนเส้นด้าย การพูดคุยของเราวันนี้จะพาไปดูบรรยากาศที่ศูนย์กลางการแจ้งเหตุ ไปจนถึงเรื่องราวที่สะเทือนใจมากๆที่เกิดขึ้นหลังประตูบ้านที่ถูกน้ำท่วม ความเจ็บปวดของการรอคอยคนที่หายไป แล้วก็ความสูญเสียไม่ใช่แค่ชีวิตมนุษย์ แต่ยังรวมถึงชีวิตของสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ศูนย์กลางของความโศกเศร้าและความหวังกันก่อนเลย ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์หรือมอ วิทยาเขตหาดใหญ่ ที่ตำรวจภูธรภาค เก้า ใช้เป็นจุดรับแจ้งเหตุ บรรยากาศตรงนั้นโหเต็มไปด้วยผู้คนที่เดินทางมาไม่ขาดสายเลยครับ บางคนมาด้วยความหวังว่าจะเจอคนรู้จักที่หายไป แต่บางคนก็ก็มาเพื่อเผชิญหน้ากับความจริงที่อาจจะเลวร้ายที่สุด
อืม แล้วในความโกลาหลทั้งหมดเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ความพยายามสร้างกระบวนการที่เป็นระบบขึ้นมานะคะ เมื่อมีคนมาถึงเจ้าหน้าที่จะซักถามข้อมูลเบื้องต้นทันทีเลย จากนั้นก็จะลงลึกถึงรายละเอียดสำคัญ เช่นแบบติดต่อกับบุคคลที่ตามหาได้ครั้งสุดท้ายที่ไหนเมื่อไหร่
อ๋อครับ
ซึ่งข้อมูลพวกเนี้ยเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นเล็ก ๆ ที่จะช่วยประติดประต่อชะตากรรมของคนคนหนึ่งได้ แต่ขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลย คือการเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จากกระพุ้งแก้มของญาติสายตรงที่มาแจ้งความค่ะ
การเก็บ ดี เอ็น เอ นี่คือหัวใจสำคัญของกระบวนการทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ เหมือนเป็นเอ่อประการด่านสุดท้ายของการยืนยันตัวตน
ภาพร่างผู้เสียชีวิตอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจนคือจนยากต่อการระบุด้วยสายตา
ครับ
หรือเอกสารประจำตัวต่างๆ ก็อาจจะถูกพัดหายไปกับสายน้ำหมดแล้ว การใช้ ดี เอ็น เอ ก็เลยเป็นวิธีเดียวที่สามารถยืนยันตัวตนได้อย่างแม่นยำเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์มันช่วยตัดปัญหาการระบุตัวตนผิดพลาด ซึ่งอาจสร้างบาดแผลซ้ำสองให้ครอบครัวได้ค่ะ
แล้วในทางปฏิบัติจริง ๆ กระบวนการนี้มันใช้เวลานานแค่ไหนครับ กว่าครอบครัวจะได้คำยืนยันที่ชัดเจน ความรู้สึกของการรอคอยนี่คงจะบีบคั้นน่าดู
โดยปกติแล้วอาจจะใช้เวลาหลายวันหรือเป็นสัปดาห์เลยค่ะ ขึ้นอยู่กับปริมาณเคส แล้วก็สภาพของตัวอย่าง ซึ่งนี่คือความทรมานอีกรูปแบบหนึ่งของการรอคอย แล้วพอเราดูตัวเลขล่าสุดณเวลา สี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้ จะเห็นขนาดของความท้าทายได้ชัดเจนมาก มีผู้เสียชีวิตที่นับได้แล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ ราย
โอ้โห ครับ แล้วเบื้องหลังแต่ละร่างที่รอการพิสูจน์ ก็คือครอบครัวที่กำลังรอคอยคำตอบ ซึ่งก็พาเราไปสู่เรื่องราวของแต่ละบุคคล ที่ทำให้เราเห็นภาพความสูญเสียได้ชัดเจนขึ้นมากเลย หนึ่งในเรื่องราวที่สะเทือนใจมากๆ ก็คือเรื่องของคุณป้ากระหนกอายุ หกสิบเจ็ด ปี ท่านเดินทางมาที่ศูนย์ด้วยตัวเอง เพื่อแจ้งเรื่องการเสียชีวิตของสามี คือคุณลุงขจร ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงครับ
อ๋อ จากโรคเบาหวานกับโรคไตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรื่องของคุณป้านี่เป็นเหมือนภาพจำลองของโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในบ้านหลาย ๆ หลังเลย
สถานการณ์ในวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
คุณป้าเล่าว่า วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน น้ำมาเร็วและแรงมากจริง ๆ ท่วมบ้านที่ซอยราชอุทิศ สิบสี่ แบบคือไม่ทันตั้งตัวเลย ตอนนั้นทุกคนในบ้าน ห้า ชีวิต พยายามแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการเอาเตียงมาต่อซ้อนกันเป็นสองชั้น
เพื่อหนีน้ำ
ครับ เพื่อหนีน้ำให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ระดับน้ำมันไม่หยุดเลยอ่ะ มันสูงขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็เกินกว่าจะรับมือไหว
แค่นึกภาพตามก็รู้สึกถึงความบีบคั้นแล้วนะคะ โดยเฉพาะเมื่อมีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ในบ้านด้วย การเคลื่อนย้ายทุกอย่างมันมันยากไปหมดเลย
และจุดที่น่าสะเทือนใจที่สุดก็เกิดขึ้นตอนนั้นครับ ขณะที่ทุกคนกำลังพยายามช่วยกันพยุงคุณลุงขจรฝ่าน้ำขึ้นไปชั้นสองของบ้าน คุณลุงก็สำลักน้ำแล้วก็เสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาทุกคนในครอบครัว
โห
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะน้ำท่วมสูงจนไม่มีใครออกจากบ้านได้เลย คุณป้าและครอบครัวต้องติดอยู่กับร่างของสามีบนชั้นสองของบ้าน นานถึง สี่ วันเต็ม
โอ้โห สี่วันเลยเหรอคะ
ๆ สี่ วันครับ กว่าที่พวกเขาจะสามารถนำร่างของคุณลุงออกมาได้ก็คือวันพฤหัส
เป็นภาพที่ฟังแล้วบีบคั้นหัวใจจริง ๆ ค่ะ นึกตามแล้วมันโหดร้ายมาก กรณีของคุณลุงขจรเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากของสิ่งที่นักจัดการภัยพิบัติ เรียกว่าช่องว่างของการอพยพหรือ evacuation gap
Evacuation gap
ใช่ค่ะ คือต่อให้เรามีระบบเตือนภัยที่ดีแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีกลไกหรือแผนการช่วยเหลือผู้ที่เคลื่อนไหวลำบาก อย่างผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุให้หนีออกมาได้ทันท่วงทีเนี่ยคำเตือนนั้นก็แทบจะไร้ความหมายสำหรับพวกเขาเลย นี่คือจุดบอดที่สำคัญมากในระบบการรับมือภัยพิบัติค่ะ
แสดงว่านี่เป็นปัญหาที่เจอได้บ่อยในหลาย ๆ เหตุการณ์ภัยพิบัติทั่วโลกเลยใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่ที่หาดใหญ่
ถูกต้องค่ะ มันเป็นความท้าทายสากลเลย และสิ่งที่น่าทึ่งในเรื่องราวของคุณป้ากอนนก ก็คือความเข้มแข็งของครอบครัว ที่ต้องประคับประคองจิตใจกันและกันในสถานการณ์ที่แบบเกินจินตนาการมาก ๆ
ครับ การต้องอยู่กับร่างของบุคคลอันเป็นที่รักที่เพิ่งจากไปนานหลายวัน เป็นเรื่องที่ต้องใช้พลังใจมหาศาลจริง ๆ เรื่องราวของคุณป้าคือโศกนาฏกรรมของการสูญเสียที่ยืนยันแล้ว แต่มีอีกความเจ็บปวดอีกรูปแบบหนึ่งที่อาจจะทรมานไม่แพ้กัน นั่นคือการสูญเสียที่ยังไม่สิ้นสุด หรือความหวังที่แขวนอยู่บนเส้นด้ายของผู้ที่ยังคงสูญหาย ซึ่งก็นำเราไปสู่กรณีของคุณสันติ
และกรณีของผู้สูญหายมักจะซับซ้อนกว่านั้นค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่การตามหาร่าง แต่เป็นการตามหาร่องรอยของชีวิต ซึ่งในสถานการณ์หลังน้ำท่วม ร่องรอยพวกนี้มักจะถูกชะล้างไปจนหมดสิ้น ทำให้การติดตามทำได้ยากมาก เรื่องราวของคุณสันติเป็นอย่างไรคะ
คุณอุจรีธรรมรักษาอายุ สามสิบแปด ปี เป็นญาติที่มาแจ้งความตามหาคุณสันติ อายุ สี่สิบห้า ปี เขาเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของโรงแรมแห่งหนึ่งในหาดใหญ่ครับ เขาออกจากบ้านไปทำงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน แล้วก็เจอน้ำท่วมรอกแรกทำให้ติดอยู่ที่โรงแรม
อ๋อ กลับบ้านไม่ได้
ครับ กลับบ้านไม่ได้ ตอนนั้นเขาก็ตัดสินใจอยู่ที่นั่นต่อ เพราะที่บ้านเขาก็น้ำท่วมสูงเหมือนกัน เขายังติดต่อกับที่บ้านได้อยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ตอนน้ำลดลงเล็กน้อย เขาโทรกลับมาบอกครอบครัวว่าจะขอช่วยทางโรงแรมทำความสะอาดก่อน แล้วตั้งใจว่าจะกลับบ้านวันที่ ห้า ธันวาคม แต่หลังจากโทรศัพท์ครั้งนั้น เขาก็เงียบหายไปเลย
อืม
ครอบครัวพยายามโทรหาทุกวัน แต่ติดต่อไม่ได้
แล้วอะไรคือจุดที่ทำให้ครอบครัวรู้สึกว่ามันผิดปกติอย่างรุนแรงค่ะ
เออเมื่อวานเนี้ยครับ ญาติโทรไปอีกครั้ง แต่คนรับสายกลายเป็นเพื่อนร่วมงานของเขา เพื่อนคนนั้นเล่าเรื่องที่น่าตกใจว่า คุณสันติหายออกจากโรงแรมไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนแล้ว
อ้าว
โดยที่เขาไม่ได้เอาโทรศัพท์หรือของใช้อะไรไปเลย ทิ้งทุกอย่างไว้ที่โรงแรม สิ่งเดียวที่เขาพกไปด้วยคือกระเป๋าเงิน และที่สำคัญคือ เขาไม่ได้บอกใครเลยว่าจะไปไหน
โห
ทางโรงแรมก็เข้าใจว่าเขากลับบ้านไปแล้ว ส่วนทางบ้านก็เข้าใจว่าเขายังอยู่ที่โรงเรียน
นี่คือสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่าความสูญเสียที่คลุมเครือ หรือ ambiguous loss ค่ะ มันเป็นความทุกข์ที่ไม่มีบทสรุป ไม่รู้ว่าคนที่รักยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ปลอดภัยดีหรือเปล่า เป็นความกังวลที่กัดกินหัวใจอยู่ทุกวินาทีเลย
ครับ
และยังสะท้อนให้เห็นว่าภัยพิบัติมันทำลายมากกว่าแค่บ้านเรือน แต่มันทำลายโครงข่ายการสื่อสารทำให้คนคนหนึ่งสามารถหลุดออกจากระบบไปได้อย่างง่ายดาย
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ และมันคงทำให้คำแนะนำของเจ้าหน้าที่ที่ว่าควรให้ญาติสายตรงมาแจ้งความด้วยตัวเอง ยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นไปอีก
สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะในสถานการณ์ที่คลุมเครือแบบนี้ การเตรียมพร้อมสำหรับความเป็นไปได้ที่เลวร้ายที่สุดอย่างการตรวจ ดี เอ็น เอ คือขั้นตอนที่จำเป็น แม้ในใจจะยังหวังอยู่ก็ตาม ถ้าไม่ใช่ญาติสายตรงมาก็อาจจะทำให้กระบวนการยืดเยื้อออกไปอีกในวันที่ต้องการคำตอบมากที่สุดค่ะ
ครับ แต่ความสูญเสียในโศกนาฏกรรมครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่กับมนุษย์เท่านั้นนะครับ ยังมีอีกชีวิตหนึ่งที่หลายคนรักเหมือนลูก เหมือนสมาชิกในครอบครัว นั่นก็คือสัตว์เลี้ยง เรื่องราวของแมวตัวหนึ่งที่ชื่อม่วน เป็นอีกเรื่องที่สะท้อนแง่มุมนี้ได้ดีมาก
ประเด็นเรื่องสัตว์เลี้ยงในภัยพิบัตินี่เป็นเรื่องที่มักจะถูกมองข้ามไปเสมอเลยนะคะ น่าสนใจมากค่ะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เจ้าของของม่วนเป็นนักกีฬาครับ ตอนเกิดเหตุน้ำท่วมหนัก เขาไม่ได้อยู่ในประเทศไทยด้วยซ้ำ เขาเดินทางไปแข่งขันที่เซี่ยงไฮ้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน โดยที่ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าจะเกิดน้ำท่วมรุนแรงขนาดนี้
อ๋อ
แล้วน้ำก็เริ่มเข้าท่วมหนักวันที่ ยี่สิบสี่ สิ่งที่บีบคั้นหัวใจที่สุดคือ เขาทำได้เพียงแค่นั่งดูลูกชายของเขา ซึ่งก็คือเจ้าม่วน เผชิญกับระดับน้ำที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ทีละนิดๆ ผ่านกล้องวงจรปิดในบ้านจากอีกประเทศนึง
โห ตรงเนี้ยน่าสนใจมากค่ะ เทคโนโลยีในยุคนี้ สร้างภาวะที่เรียกว่าพยานทางไกลหรือ remote witness ขึ้นมา มันคือความเจ็บปวดรูปแบบใหม่ จากการที่ต้องเห็นสิ่งที่รักตกอยู่ในอันตรายแบบ real time แต่ทำอะไรได้เลยแม้แต่นิดเดียว
โอ้โห
เป็นความทรมานทางจิตใจที่รุนแรงมากนะคะ
เป็นความรู้สึกที่คงจะทรมานมากจริง ๆ ครับ แต่เรื่องราวมันก็ยังมีความหวังอยู่ พอเขาทราบข่าวเขาก็รีบบินกลับมาถึงหาดใหญ่ในเช้าวันที่ ยี่สิบห้า เขาเล่าว่ามันยากลำบากมากที่จะเข้าไปในพื้นที่ ต้องรอรถทหารเป็นเวลานาน กว่าจะฝ่าน้ำเข้าไปถึงบ้านได้ก็มืดค่ำแต่เขาก็พบว่าเจ้าม่วนยังมีชีวิตอยู่ครับ
อ๋อ ยังรอด
ครับ มันลอยคอเกาะอยู่บนเตียงเพื่อเอาชีวิตรอดอย่างสุดกำลัง
โอ้โห แสดงว่ามันสู้มาตลอดเลยจริง
เสียชีวิตในอีก หนึ่งถึงสอง วันต่อมา
ๆ อ้าว
เพราะปอดติดเชื้ออย่างรุนแรง จากการที่ต้องสำลักน้ำสกปรก ที่ท่วมขังเข้าไปเป็นเวลาหลายวัน
นั่นคือความโหดร้ายที่ซ่อนอยู่ของน้ำท่วมค่ะ อันตรายมันไม่ได้จบลงเมื่อน้ำลดเสมอไป
ใช่ครับ เจ้าของบอกว่าเขายังจำแววตาสีส้มโตๆของม่วนในเฮือกสุดท้ายได้ติดตา เขาบอกว่าสำหรับเขาม่วนไม่ใช่แค่แมวตัวหนึ่ง แต่มันคือสิ่งที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตเขาจากคนที่เคยแข็งกระด้าง ให้กลายเป็นคนที่อ่อนโยนลงได้ การสูญเสียครั้งนี้จึงหนักหน่วงสำหรับเขามากครับ
ถ้าเรามองในภาพที่ใหญ่ขึ้น เรื่องราวของเจ้าม่วนสะท้อนอะไรหลายอย่างเลยนะคะ มันแสดงให้เห็นถึงความผูกพันที่ลึกซึ้ง ระหว่างมนุษย์กับสัตว์เลี้ยง ซึ่งสำหรับหลายคน สัตว์เลี้ยงมีความหมายเทียบเท่ากับสมาชิกในครอบครัวจริง ๆ
ครับ
ความเจ็บปวดจากการสูญเสียจึงรุนแรงและเป็นเรื่องจริงจัง แต่มักจะเป็นแง่มุมที่ถูกมองข้ามไปในแผนการช่วยเหลือและเยียวยาผู้ประสบภัยเสมอเลยค่ะ ทั้งๆที่มันเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการฟื้นฟูสภาพจิตใจของเจ้าของ
เป็นความสูญเสียอีกรูปแบบหนึ่งที่หนักหน่วงไม่แพ้กันเลยนะครับ สรุปแล้วแม้ว่าวันนี้ระดับน้ำบนถนนในหาดใหญ่จะลดลง แต่ระดับของความโศกเศร้าและความไม่แน่นอน ยังคงท่วมทนอยู่ในหัวใจของชาวบ้านอีกหลายคน เรื่องราวที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้ ทั้งของคุณป้ากรนก คุณสันติและเจ้าม่วน เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งที่สะท้อนภาพความสูญเสียอันใหญ่หลวงที่เกิดขึ้น ซึ่งยังคงต้องการเวลาและการเยียวยาอีกมาก
ถูกต้องค่ะ และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราในฐานะสังคมได้ขบคิดกันต่อ นั่นคือเราจะสร้างระบบป้องกันและช่วยเหลือกลุ่มคนที่เปราะบางที่สุด ทั้งผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ไปจนถึงสัตว์เลี้ยง ให้ดีกว่านี้ได้อย่างไรในภัยพิบัติครั้งต่อไป
ครับ
และนอกจากการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานอย่างถนนหรืออาคารแล้ว ชุมชนจะฟื้นฟูความรู้สึกปลอดภัย และความเชื่อมั่นกลับคืนมาได้อย่างไร หลังผ่านพ้นความสูญเสียที่หนักหน่วงเช่นนี้ นี่อาจจะเป็นโจทย์ที่ใหญ่และท้าทายยิ่งกว่าการซ่อมแซมความเสียหายทางกายภาพที่มองเห็นด้วยตาเสียอีกค่ะ